สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมพุทธิกร สถานธรรมองอาจในชีวิตคือการต่อสู้เล่าประวัติท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ตอนที่ 17 ชื่อตอนว่า สามเณรวิริยังค์ทำความเพียรไม่นอนเป็นเวลา3 ปี ทุกท่านครับจากตอนที่ผ่านมานะครับตอนนี้ สามเณรวิริยังค์กับท่านพระอาจารย์กุงมาจิรปุญโญเนี่ยท่านก็ไปจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ เมื่อผ่านการจำพรรษามา2 ปีท่านพระอาจารย์กงมา ก็ได้มีการสร้างวัดทรายงาม ด้วยวัสดุก่อสร้างมากมายขึ้น ส่วนตัวของสามเณรวิริยังเอง ก็ไม่ได้ท่านไม่ได้เกี่ยวข้องในเรื่องการก่อสร้างด้วยนะครับ ได้แต่พยายามทำความเพียร โดยที่ สามเณรวิริยังในขณะนั้นเนี่ยท่านก็ได้ตั้งใจอย่างแน่วแน่ เพราะว่า ในการบวชของท่านนั้น ท่านมีความปรารถนาที่จะให้ได้รับผลการปฏิบัติอย่างสูงนั่นเอง สิ่งใดที่จะเป็นกังวลท่านก็พยายามหลีกเลี่ยงออกจากมัน ในขณะนั้นสามเณรวิริยังมีอายุได้17 ปี ส่วนการปฏิบัติที่ผ่านมานั้นก็ได้ไปปฏิบัติอยู่ทั้งในป่าในภูเขาในถ้ำ แล้วก็หมู่บ้าน แล้วก็ในวัดที่มีสหธรรมิกประพฤติปฏิบัติธรรมเช่นเดียวกัน ขณะนั้นสามเณรวิริยังท่านก็พยายามครุ่นคิดอยู่ในใจของท่านว่า ท่านได้ทำความเพียรที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เข้าขั้นอุกฤษ อย่างที่ท่านพระอาจารย์กุงมาเคยเล่าให้ท่านฟัง ท่านเล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆว่าท่านได้ทำความเพียรอย่างสูงและได้รับผลอย่างดี ท่านพระอาจารย์ก็พูดอยู่ว่า ส่วนเธอนั้นทำความเพียรแค่นี้เนี่ย มันยังไม่ได้เสี้ยวในส่วนร้อยของพวกเราที่เคยทำมาแต่ก่อนหรอกนะครับ นี่พระอาจารย์คงมาท่านพูดอย่างนี้ คำนี้ก็เลยฝังอยู่ในใจของสามเณรวิริยังอยู่ตลอดเวลา ว่า ท่านควรจะทำให้เท่ากับท่านหรือว่าทำยิ่งกว่าจึงจะสมใจ ส่วนการงานต่างๆนั้นพระอาจารย์ก็บอกกับสามเณรวิริยังแล้วว่าไม่ต้องกังวลกับท่าน ให้หาทางทำความเพียรเอาตัวรอดเถิดเณรเอ้ย ดังนั้นก็จึงเป็นโอกาสที่ดี ให้กับสามเณรวิริยังอย่างมาก แต่ว่า แม้โอกาสจะมีแล้ว แต่มันก็มีเจ้ามารภัยมาผจญ ไม่ยอมให้โอกาส คือพวกมารจะประดังเข้ามาในใจ เพราะว่าในขณะนั้นเนี่ยนะครับสามเณรวิริยังเพิ่งจะอายุ17 ปี ด้วยความหนุ่มแน่นหรือว่าเรียกว่าแตกเนื้อหนุ่ม พวกกิเลสมารมันก็เกิดขึ้นกับใจแทบจะรับมันไม่ไหว การต่อสู้กับกิเลสตอนแตกเนื้อหนุ่มนี่น่าดู ดีไม่ดีจะแพ้มันเอา ถ้าหากว่าคำนวณในใจแล้วเนี่ยท่านบอกว่า แม้ว่าจะได้สละชีวิตแล้วว่าจะไม่สึก แต่นั่นมันก็เป็นคำพูดที่กำลังเกิดศรัทธาอย่างกล้าแข็ง เมื่อมาถึงเวลานี้อาการเหล่านี้มันเกิดขึ้นมากับท่านแล้ว ก็ไม่แน่ถ้าหากว่าไม่แน่จริงเนี่ย คงจะต้องเสียทีแก่มารเป็นแน่ มารมันคงจะแนะนำให้สึกคือลาสิกขาออกไป แต่ว่า ถ้าหากว่าเราไปเชื่อมัน หมายความว่าไปเชื่อมารนะครับ เราก็ต้องพ่ายแพ้ แต่ว่าหากความเพียรของเราเพียงเท่านี้ ถึงแม้ว่า จะพยุงจิตให้ผ่านพ้นไปได้ ก็คงจะผ่านพ้นไปด้วย อันตรายอยู่ไม่น้อยทีเดียว เพราะเท่าที่สังเกตดูในตัวของสามเณรวิริยังตัวท่านเองในขณะนั้นนะครับ เวลานั่งสมาธิแต่ละครั้ง ดูเหมือนว่าจะต้องใช้กำลังต่อสู้กับมารพอสมควร ไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อน พอปรารภจะนั่งสมาธิ ท่านบอกว่าขี้มูกขี้ลายไหลออกมาทันที คือพอคิดว่าเลิกจะไม่ทำแล้วเนี่ย พอเลิกจะไม่ทำสมาธิก็ปรากฏว่าขี้มูกขี้ลายมันหายไปเองโดยอัตโนมัติเป็นอย่างนี้ทุกครั้งไป ก็จึงเป็นว่าณขณะนั้นเนี่ย ท่านได้ถูกมารมาผจญอย่างหนักเรียกว่ารุกอย่างรุนแรงเลยทีเดียว ทุกท่านครับ ชีวิตของพระภิกษุสามเณรเนี่ย ก็จะลำบากตอนนี้นะฮะตอนที่จะต้องต่อสู้กับมารโดยเฉพาะสามเณรอายุ 18-19 ปีเนี่ย ผมก็พูดจากประสบการณ์ตัวเอง อายุ 17 ปี 18 ปีช่วงนั้นนะฮะ กำลังแตกเนื้อหนุ่ม คิดว่ามันอยู่ลำบากครับในที่สุดก็ต้องลาสึกออกไป <laughs> อันนี้ตัวผมเองนะครับเพราะว่า คิดอีกอย่างหนึ่งคิดว่าจะไปทำงานทางโลกเหมือนชาวบ้านเขา ทั้งๆที่หลวงพ่อ ท่านก็ห้ามไว้ในเวลาที่ไปลาสิกขาแต่ในที่สุด ก็ได้ลาสิกขาออกมานะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อไปก็ ฟังไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่อะไรก็ตามที่ฝืนคำสั่งของครูบาอาจารย์เนี่ย มันมักจะเป็นเรื่องที่ผิดเสมอโดยเฉพาะกับหลวงพ่อวิริยังนะครับถ้าท่านบอกอะไรทำอะไรต้องทำอย่างนั้น ถ้าหากว่าไปฝืนหรือไปทำอีกอย่างเนี่ย จะมีกฎธรรมชาติมาลงโทษ นะฮะจะเป็นอย่างนี้เสมอทั้งที่หลวงพ่อท่านก็ไม่ได้ลงโทษอะไร ท่านเพียงแต่ชี้แนวทางให้เท่านั้นเอง ทีนี้กลับมาประวัติของท่านต่อนะครับ ดังนั้นอยู่มาวันหนึ่ง สามเณรวิริยังก็ได้คิดแล้วก็คิดอย่างหนักว่า เราเนี่ยบวชด้วยศรัทธา ได้ต่อสู้กว่าจะได้บวชมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย เราจะมามัวต่อสู้ด้วยความไม่แน่นอนเช่นนี้จะควรหรือไม่ เมื่อท่านได้คิดเช่นนี้แล้วจึงเดินขึ้นไปบนกุฏิ ซึ่งก็เป็นกุฏิอยู่องค์เดียวต่ำๆเล็กๆพอเข้าไปก็เตรียมจะนั่งสมาธิ ทีนี้แหละครับขี้มูกขี้ลายนี่ไหลออกมายืดยาดเหมือนแกล้ง แต่พอเลิกนั่งสมาธิ ขี้มูกขี้ลายหายเหมือนปลิดทิ้ง เมื่อเหตุเกิดขึ้นครั้งนี้ก็ทำให้ท่านบอกกับตัวเองว่า ขอให้มันเกิดเพียงครั้งนี้ครั้งเดียว และจะเป็นครั้งสุดท้าย ท่านก็ได้ ก้มกราบลงบนหัวนอนพร้อมกับตั้งใจอย่างแน่วแน่ อธิษฐานเป็นเสียงดังคนเดียวว่า ถ้ากูไม่ตายมึงต้องตาย ถ้ามึงไม่ตาย กูก็ต้องตาย ท่านได้กล่าวอย่างนี้ถึง3 ครั้ง แล้วก็ตั้งสัจจะอธิษฐานต่อไปว่า นับแต่นี้ไป ข้าพเจ้าจะไม่นอน ถ้าได้ผลทางใจอย่างพอใจเมื่อไหร่เมื่อนั้นจึงจะนอน ต่อแต่นี้ไป3 ปี เป็นกำหนดการที่ไม่นอน และสำทับตัวเองว่า มึงไม่ตายกูตาย นั่นคือหมายความว่าถ้าเราแพ้ถ้ากูตายถ้ากูไม่ตายมึงต้องตาย หมายความว่าเราชนะ ท่านได้กล่าวอย่างนี้นะครับในขณะที่เป็นสามเณร แล้วนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป ก็ปรากฏว่า สามเณรวิริยังไม่ได้นอนนะครับ ท่านได้ใช้เวลาทำความเพียรนั่งสมาธิเดินจงกรม ท่านบอกว่า เวลาเนี่ยได้มีให้แก่ท่านเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าได้ตัดการนอนออกไปแล้ว หมดห่วงที่จะคิดว่าจะต้องพักผ่อนนอนหลับ นั่งสมาธิคราวหนึ่งเนี่ย9 ชั่วโมง10 ชั่วโมงนั้นเป็นของธรรมดา เดินจงกรมครั้งหนึ่งก็9 ชั่วโมง10 ชั่วโมงก็เป็นของธรรมดา จึงทำให้คิดได้ว่า โอกาสที่จะชนะเนี่ยมีมากขึ้นแล้ว แล้วก็คิดได้อีกว่า ช่างเป็นโชคของเราจริงๆคือโชคของท่านนะครับ ที่ได้ตัดสินใจไม่นอนเช่นนี้ แต่ว่า ธรรมดาของสังขารมนุษย์นะครับ มันก็เป็นธรรมชาติที่จะต้องพักผ่อนนอนหลับ ร่างกายจึงจะเป็นคนโดยปกติ แต่ว่าขณะนั้นเนี่ย สามเณรวิริยัง ได้ทำการขัดกับธรรมชาติ คือไม่ยอมนอน เมื่อเป็นอย่างนั้นก็ทำให้ร่างกายเนี่ยอ่อนเพลียลงตามลำดับลำดับ แทบจะต้องเสียสัจจะอธิษฐานก็หลายครั้ง แต่ก็สามารถรอดพ้นได้ด้วยความเข้มแข็งทางจิตใจ พร้อมกับผลของวิปัสสนาได้ปรากฏออกมาในตอนต้น สามเณรวิริยัง ท่านได้ต่อสู้กับความง่วงเหงาหาวนอน เมื่อเพลียขึ้นถึงกับนั่งสมาธิทีไรเป็นถูกถีนมิทะครอบงำถีนมิทะก็คือความง่วงเหงาหานอนนะครับ ได้นั่งสับประงก จนกระทั่งปรากฏแก่คนอื่น เพราะพอนั่ง ความเพลียที่ไม่ได้นอนจึงสับประงก บางครั้งท่านต้องนั่งหันหน้าเข้าต้นเสาเสาศาลานะครับ พอสับประงกหัวก็ถูกเสา เจ็บไปแรกๆก็ระวังตัวเพราะกลัวจะเจ็บ แต่พอนานเข้าก็ไม่กลัวเจ็บ ท่านจึงเห็นว่าเจ็บไม่จริง ก็เลยหันหัวเข้าเหลี่ยมเสา ทีแรกเป็นมุมเป็นเสาแบนๆนะครับหรือเสากลมๆทีนี้เอาเหลี่ยมเลย เพื่อที่จะให้หัวถูกเหลี่ยมเสาจะได้เจ็บมากกว่า แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่กลัวเจ็บ ท่านก็เลยเอาตะปูเนี่ยตีเข้าต้นเสา แล้วก็หันหัวตะปูหันหัวหันศีรษะเนี่ยนะครับใส่ตะปู มันก็ไม่กลัว ง่วงหนักเข้าก็สับประงกใส่หัวตะปูจนได้เลือดเลือดไหลเลยนะครับ ทีนี้พอเวลาเดินไปบิณฑบาต ถ้าเผื่อว่ายืนรอรับบาตรนานเข้าก็ยืนหลับ แต่ว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยได้เกิดขึ้นในระยะแรกๆพอมาถึงปีที่2ต่อมา สามเณรวิริยังท่านก็ได้แก้ไขตัวของท่านได้สำเร็จ โดยการทำสติให้แก่กล้าทั้งกลางวันและกลางคืน ท่านได้ลดอาหารลง โดยไม่ฉันให้อิ่ม และลดอาหารประเภทที่บำรุงประเภทเนื้อปลาเป็นต้น เพื่อที่จะให้ ร่างกายเนี่ยมันไม่ได้รับการบำรุงมาก พยายามฉันแต่พวกข้าวกับเกลือแล้วก็มีผักมีน้ำพริก จนรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยผายผอมลง ร่างกายหุ่นนี่เพรียวลมเลยนะครับ พระภิกษุสามเณรที่เป็นเพื่อนสหธรรมิกด้วยกัน เมื่อมาเจอก็มาทักกันเป็นการใหญ่ว่าเอ๊เณรวิริยังเนี่ย ผอมไปมาก จะทรมานตนเองไปถึงไหน เนี่ยครับ เรื่อง ตอกตะปูใส่เสาเนี่ยแล้วท่านก็นั่งสมาธิ เพราะว่าท่านอดนอน3 ปีเวลาสับประงกจะได้โดนเสามันจะได้ตื่นเนี่ยนะครับ วันหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของผมเอง ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้ ผมได้ประกราบท่าน พระอาจารย์เจี๊ยะนะครับ ที่ปทุมธานี ท่านก็ถามมาจากไหนก็บอกว่าเป็นศิษย์หลวงพ่อวิริยัง หลวงปู่เจี๊ยะก็บอกว่าอ๋อ หลวงพ่อวิริยังเนี่ยตอนเป็นสามเณรเนี่ยนอน นั่งสมาธิสับประงกนะต้องเอาตะปูตอกใส่เสาเลย จะได้เวลาหัวมาถึงตะปูจะได้ตื่น เอ๊ะผมก็นึกหลวงพ่อทำขนาดนี้เลยเหรอ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ยังหลวงพ่อยังไม่ได้พูดเรื่องนี้นะครับหลวงพ่อวิริยังยังไม่ได้พูดเรื่องนี้ หลังจากนั้นอีกกลับมาจากปทุมนะฮะณขณะนั้นเนี่ยกำลังเรียนหลักสูตรครูสมาธิรุ่น3อยู่ รู้สึกจะเป็นวันรุ่งขึ้นนะครับ หลวงพ่อมาบรรยายเรื่องนี้เรื่องในสมาธิท่านก็ยกเอาอุทาหรณ์เรื่องนี้มากล่าวพอดี ก็เป็นเรื่องแปลก ผมยังนึกทีแรกว่าเอ๊ะหลวงปู่เจี๊ยะ พูด ถึงหลวงพ่อแบบนี้ดีหรือไม่ดีเนาะจริงหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะครับ แต่พอมาฟังกับหลวงพ่อท่านเล่าเองเลยทีนี้ตรงกับที่หลวงปู่เจี๊ยะพูดเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ ในขณะนั้นเนี่ยผมมีธุระผ่านไปที่ วัดหลวงปู่เจี๊ยะนะฮะที่ปทุมธานีอยู่บ่อยๆมีโอกาสก็จะไปกราบท่าน ก็เลยได้มีโอกาสสนทนากับท่าน ท่านก็เคยบอกให้มานั่งสมาธิที่นั่นนะครับ ว่าเรื่องประวัติหลวงพ่อต่อนะครับ ส่วนสามเณรวิริยังนะฮะซึ่งอาจารย์ของท่านคือพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญเนี่ยนะครับก็คงจะรอดูท่านมานานพอสมควรแล้ว เมื่อเห็นสามเณรวิริยังไม่นอนผ่านมาปีหนึ่ง ญาติโยมที่รู้จักกับพระอาจารย์ คือรู้จักกับพระอาจารย์กงมา ก็ไปขอร้องบอกพระอาจารย์ว่า ขอให้พระอาจารย์เนี่ยไปขอให้สามเณรวิริยังเพลาความเพียรลงบ้างเถิด พระอาจารย์ก็ คงจะรอดูความจริงคือความจริงใจเนี่ย ว่าสามเณรวิริยังจะไปได้สักกี่น้ำคิดว่าคงไม่ช้าเนี่ยก็คงจะลดความเพียรลงมาเอง แต่ที่ไหนได้ แม้ว่าจะรอดูมาเป็นปีที่สอง ก็ยังไม่มีวี่แววว่าสามเณรวิริยังจะลดความเพียรลง มีแต่เร่งความเพียรอย่างเป็นบ้าเป็นหลัง วันหนึ่งพระอาจารย์คงมาก็ได้มาบอกว่า ท่านบอกหลังจากที่บีบนวดถวายนะครับว่า วิริยัง เธอมันจะทำความเพียรมากไปแล้วนะ สามเณรวิริยังต้องการอยากจะฟังคำพูดคำนี้จากปากพระอาจารย์มานานแล้วก็เพิ่งจะได้ฟังคำพูดที่ท่านพูดว่ามากไป ซึ่ง เป็นการส่งเสริมศรัทธาให้แก่สามเณรวิริยังจากคำพูดของพระอาจารย์ แต่ว่า ก็ยังคงไม่นอนเหมือนเดิมนะครับก็ยังอดนอนต่อไปอีก เนื่องจากว่าได้รับผลทางใจสูงขึ้นตามลำดับ แล้วก็ไม่เสียใจเลยที่ได้ ไม่นอนมาเป็นเวลานานถึงขนาดนี้ ขณะนั้นนี่จะนอนหรือไม่นอนก็ไม่ได้เห็นอะไรสำคัญ แล้วก็ได้ ศึกษาการปฏิบัติทางใจจากพระอาจารย์ทุกๆประการที่ท่านบอกมา ก็ทำให้สามารถทำได้ แม้จะบอกระยะจิตขนาดไหน สามเณรวิริยังก็ทำได้ขนาดนั้น จนในที่สุดวันหนึ่ง ท่านก็ได้พูดกับพระอาจารย์ของท่าน คือสนทนาธรรมกันนะครับ ตั้งแต่หัวค่ำจนกระทั่งถึงสว่าง วันนั้นเนี่ยได้พูดจนหมดเปลือก เหมือนกับพูดเพียงไม่ถึงชั่วโมง แล้วพระอาจารย์ก็ได้พูดขึ้นมาว่า วิริยัง ภูมิจิตเสมอเราแล้ว นี่เป็นวันที่สามเณรวิริยังภูมิใจเป็นที่สุด ที่สามารถบำเพ็ญจิต จนได้ความรู้จากพระอาจารย์จนหมด ซึ่งก็เป็นวันที่ได้เปลื้องสัจจะอธิษฐาน ที่ได้ให้ไว้กับตัวของตัวเองว่า จะไม่นอนอย่างน้อย3 ปี บัดนี้เนี่ยชนะแล้ว แล้วก็ชนะคือการชนะตัวเอง นั่นคืออายุ 17 18 ปี 19 ปี 3 ปีเต็มที่สามเณรวิริยังไม่ได้นอน การเวลานี่ผ่านไปด้วยธรรมชาติ ผ่านไปด้วยธรรมะชีวิต ล้วนๆ แล้วก็ได้รับธรรมะจากพระอาจารย์อย่างไม่เหลืออย่างภาคภูมิใจเป็นที่สุด แม้ว่าพระอาจารย์จะบอกว่า ภูมิจิตเท่าเรา ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านได้ยกย่องสรรเสริญ แต่มันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นภายใน อย่างที่ไม่มีใครจะล่วงรู้ ซึ่งจะรู้ได้ก็เฉพาะศิษย์กับพระอาจารย์เท่านั้น ก็เป็นนั้นว่าจังหวัดจันทบุรีในขณะนั้น ได้สร้างพระวิปัสสนาจารย์ให้เป็นผู้ที่ทรงคุณวุฒิในทางธรรมสองรูป คือท่านพระอาจารย์ลีธรรมทโร หรือท่านพลีธรรมทโร ที่ต่อมาท่านได้มาสร้างวัดอโศการาม แล้วก็พระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนั่นเอง ทั้งสองรูปนี้ก็ได้ช่วยกันเผยแพร่ธรรมปฏิบัติ ให้กว้างขวางออกไปทุกอำเภอและหลายๆตำบล ซึ่งก็เป็นผลงานปรากฏจนถึงทุกวันนี้ นั่นคือปรากฏว่ามีวัดที่เป็นวัดปฏิบัติธรรมเนี่ยอยู่หลายแทบทุกอำเภอ เช่นวัดคลองกุ้ง วัดเขาแก้ว วัดเขาน้อยท่าฉลับ วัดยางระหง วัดเขากระแจะ วัดทรายงาม วัดดำรงธรรม วัดมณีคีรีวงศ์ วัดสถาพรวัฒนา วัดสามัคคีคุณาวาส หรือว่าวัดสถานีทดลองพลิ้ว และอีกหลายวัด นี่ก็คือผลงานของท่านพระอาจารย์ทั้งสองนะครับ และอันนี้เป็นทางด้านวัตถุ ส่วนทางด้านธรรมะนั้น ท่านได้ทำให้เกิดพระวิปัสสนาจารย์ที่ไปเป็นสมภารให้แก่วัดต่างๆ ซึ่งกำเนิดมาจากวัดสายงาม ที่หนองบัวนะครับ ไปเป็นสมภารวัดอื่นๆ เช่นพระครูสุทธิธรรมรังสี หลวงปู่เจี๊ยะจุนโทที่กระผมกล่าวถึงไปเมื่อสักครู่นี้ ท่านพระครูยานวิโรจน์ พระอาจารย์ถวิล พระมหาเข้ม พระอาจารย์สันติสันติปาโลเป็นต้น ส่วนทางด้านอุบาสกอุบาสิกาญาติโยมนั้นนะครับ เมื่อได้รับรสพระธรรม ตกทอดมาก็มาจนกระทั่งถึงลูกหลาน ก็ได้พากันเข้าวัดฟังธรรม แล้วก็ปฏิบัติสมาธิภาวนา จนเป็นหลักฐานในทางใจ ได้รับผลสืบต่อมาจากบิดามารดา จนปรากฏว่า ยังมีการปฏิบัติธรรมกันเป็นอย่างดีทุกๆวัด ที่เป็นวัดเกิดขึ้นจากการดำเนินงานของท่านพระอาจารย์ทั้งสอง คือท่านพระอาจารย์ลีและพระอาจารย์กงมา ครับ แต่ล่าสุดเนี่ยนะครับ เราก็ได้เปิดเป็น สถาบันพลังจิตตานุภาพอีกหลายแห่ง เพื่อสอนสมาธิสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ทุกท่านครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ติดตามรับฟัง ชีวิตคือการต่อสู้เล่าประวัติ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ตอนต่อไปในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน ขอทุกท่านมีความสุขมากๆ สวัสดีครับ
ต้นโพร้อยปี มีสาขาทั่วไทย แผ่ก้านกิ่งใบ ไปถึง